มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนต่อไปครับวันนี้ยังคงเป็นเรื่องราวของคดีอาชญากรรมนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ก็มีคดีหนึ่งที่เป็นคดีที่มีการทำข่าวทุกวันจนบางคนนี่จนหากแตกหากแตนครับเพราะว่าติดตามมากจนเอียพูดง่ายๆนะครับ ก็คือคดีน้องชมพู่ที่มุกดาหารและก็ลุงพลกับป้าแตนครับ มาล่าสุดนี้ปรากฏว่าลุงพลงานเข้าครับ นั่นคืออัยการสั่งเพิ่มโทษครับข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาครับซึ่งมีโทษสูงสุดถึงประหารชีวิตครับ เมื่อวานนี้ครับ แต่ว่าข่าวนี้ก็พูดตามตรงนะฮะว่าถ้าเผื่อเทียบกับข่าวผู้กำกับโจ้แล้วก็อาจจะเป็นรองตอนนี้ครับมาถึงนาทีนี้นะน่าจะเป็นรองแล้วครับความน่าสนใจนะครับเพราะว่าดูเหมือนว่าข่าวของผู้กำกับโจ้จะมาแรงแซงทางโค้งครับ จากท่านได้เมเนเจอร์ออนไลน์บอกว่าเมื่อวานนี้นายประยุทธ์เพชรคุณครับรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดได้กล่าวถึงความคืบหน้า ภายหลังจากที่พนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหารครับได้มีการรับสำนวนการสอบสวนของพนักงานสอบสวนผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะครับวัย3 ขวบที่มีการกล่าวหานายชัยพลหรือว่าพลวิภาจำเลยข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกิน15 ปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันสมควรและก็ทอดทิ้งเด็กอายุยังไม่เกิน9 ขวบนะครับเป็นเหตุทำให้เด็กถึงแก่ความตาย ทางด้านนายประยุทธ์เพชรคุณก็บอกว่าคดีนี้เป็นคดีสำคัญซึ่งสภาพคดีมีความยุ่งยากซับซ้อน และก็สื่อมวลชนได้นำเสนอข่าวอย่างต่อเนื่อง กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศก็ให้ความสนใจติดตามความคืบหน้าคดีนี้มาโดยตลอดดังนั้นทางด้านนายชวลิตวงศานรเศรษฐ์ครับอธิบดีอัยการภาค 4 จึงได้เข้ามาควบคุมดูแลดำเนินคดีด้วยตัวเองครับพร้อมกับมอบหมายให้นางปัญจพัฒน์วรรณไพบูลย์นะครับอัยการผู้เชี่ยวชาญและก็นายพิรัตน์ ควรสนนะครับอัยการอาวุโสจากสำนักงานคดีอาญาภาค 4 เข้าไปควบคุมดำเนินคดีโดยใกล้ชิด สำหรับการพิจารณาคดีนี้ขณะนี้คณะทำงานคดีได้มีคำสั่งสอบเพิ่มในประเด็นที่สำคัญแต่ยังไม่ได้รับผลสอบสวนเพิ่มเติมจากพนักงานสอบสวน ซึ่งเมื่อวานนี้ครับ26 สิงหาคมก็เป็นวันครบขังที่ 7 และก็เป็นวันครบขังครั้งสุดท้าย พนักงานอัยการผู้รับผิดชอบดำเนินคดีไม่สามารถจะมีคำสั่งทางคดีได้เพราะต้องรอผลสอบสวนเพิ่มเติมดังกล่าว อย่างไรก็ตามขอ ให้การยืนยันว่าแม้ว่าพนักงานอัยการซึ่งเป็นคณะทำงาน ยังมีคำสั่งคดีไม่ได้ในวันนี้ครับแต่ขอยืนยันว่าคดีนี้ไม่มีความเสียหายใดๆเพราะว่าขณะนี้นายชัยพลผู้ต้องหาคดีนี้ครับอยู่ในการควบคุมของศาลจังหวัดมุกดาหารแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้อัยการฟ้องไปแล้ว3คดีดังนั้นหากพนักงานอัยการสั่งฟ้องคดีนี้ก็สามารถยื่นฟ้องต่อนายชัยพลต่อศาลได้เลยโดยไม่ต้องส่งตัวนายชัยพลนี้ไปพร้อมคำฟ้องครับเพราะว่าสามารถเบิกตัวมาจาก3คดีที่ฟ้องไปแล้วได้ทันทีครับ โดยคดีที่พนักงานอัยการมีคำสั่งฟ้องและก็ยื่นฟ้องต่อศาลมุกดาหารไปแล้ว3คดีก็ประกอบไปด้วยคือ1คดีที่1นะครับข้อหาทำไม้หวงห้ามในเขตป่าสงวนแห่งชาติและก็มีไม้ท่อนหวงห้าม อันยังไม่ได้แปรรูปโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ ซึ่งพนักงานอัยการยื่นฟ้องนายชัยพลผู้ต้องหาไปเมื่อวันที่21พฤษภาคม2564ชั้นศาลนี้จำเลยให้การปฏิเสธศาลมุกดาหารนัดสืบพยานโจทก์วันที่19ตุลาคม2564เวลา 9 นาฬิกานี่คือคดีที่1ครับ คดีที่2คือคดีข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตราย ไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายและจิตใจและก็ข่มขืนใจผู้อื่น ให้กระทำการใดไม่กระทำการใดหรือจำยอมต่อสิ่งใดโดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตและก็ร่างกายของผู้อื่น พนักงานอัยการยื่นฟ้องต่อศาลไปเมื่อวันที่23สิงหาคม2564ในชั้นศาลจำเลยก็ให้การปฏิเสธ ศาลจังหวัดมุกดาหารนัดพร้อม ในวันที่17กันยายน2564เวลา 9 นาฬิกา ส่วนคดีที่3ครับ เป็นข้อหาก่อสร้างแผ้วถางเผาป่าหรือกระทำการใดๆอันเป็นการทำลายป่าหรือกระทำการ ด้วยประการใดๆอันเป็นการเสื่อมเสียแก่สภาพป่าสงวนแห่งชาติและก็ร่วมกันทำไม้ในเขตป่าสงวนแห่งชาติทำไม้ในหวงห้ามในเขตป่าสงวนแห่งชาติ พนักงานอัยการยื่นฟ้องต่อนายชัยพลไปเมื่อวันที่23สิงหาคม2564จำเลยก็ให้การปฏิเสธศาลนัดพร้อมในวันที่17กันยายน2564ครับ แล้วทีนี้มาล่าสุดครับ มาล่าสุดนะครับ ทางด้านอัยการจังหวัดมุกดาหารได้ยื่นฟ้องเพิ่มข้อกล่าวหาครับกับนายชัยพล ซึ่งอัยการพิจารณาแล้วเห็นว่า เพื่อให้ดำเนินคดีเป็นไปโดยสอดคล้องกับพยานหลักฐานและพฤติการทั้งหลายที่ปรากฏในสำนวนของการสอบสวนจึงให้พนักงานสอบสวนทำการสอบสวนเพิ่มเติมโดยให้แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมแก่ผู้ต้องหานะครับในข้อหาครับ ความผิดคือ ข้อหาที่4นะ ฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาครับ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา288ระวางโทษนะครับประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกตั้งแต่15ปีถึง20ปีโดยให้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมและก็ให้สอบคำให้การของผู้ต้องหาไว้เป็นพยานหลักฐานเพื่อประกอบไว้ในสำนวนของการสืบสวนสอบสวนต่อไปครับ นี่เป็นข่าวล่าสุดครับของเมื่อวานนี้ครับ ถึงแม้ว่าจะมีข่าวของผู้กำกับโจ้ขึ้นมา เรียกว่ากลบข่าวนี้แต่ว่าความนิยมนะครับก็ยังมีปรากฏให้เห็นเพราะว่ายังมีคนเข้าไปดูข่าวนี้ในปริมาณมากครับ ก็เรียกว่าข่าวลุงพลนี่คือไม่ตก เทรนด์ไม่ตกกระแสนะครับยังมีการติดตามอย่างต่อเนื่อง และก็เช่นเดียวกันถ้าเผื่อใครนะครับที่ทำงานมาจะครบอายุเกษียณราชการครับวันที่30กันยายนนี้ครับและก็อยากจะถือโอกาสกลับมา พักอาศัยในช่วงปลายของชีวิตนะครับมาอยู่ที่ตัวเมืองเพราะว่าปัจจุบันนี้ก็ดูเหมือนว่า คนเมืองจะมากกว่าคนในชนบทนะครับเพราะว่าคนในชนบทตอนนี้กลับมาอยู่ในตัวเมืองมากขึ้นมากขึ้นสังคมเมืองขยายตัวแต่ว่าสังคมชนบทหดตัวครับ ท่านก็สามารถที่จะมาเลือกซื้อเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ2ได้นะครับอยู่ที่ซอย รุ่งโรจน์นะครับทางเข้านี้อยู่ตรงข้ามกับวัดน้ำพระทางไปจังหวัดอำนาจเจริญครับ เป็นโครงการต่อเนื่องจากโครงการ1เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขก1ห้องรับประทานอาหารนะครับด้านหลังมีห้องซักล้างด้านหน้าสามารถจอดรถได้ถึง2คันด้วยกัน และก็เป็นบ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านนะครับ ลองคิดดูว่าเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวแต่ว่าตอกเสาเข็มทุกหลังครับ และก็รวมทั้งวงกบประตูนี้ใช้ไม้แคน และภายในโครงการนะครับมีสระว่ายน้ำมีสนามเด็กเล่นครับและก็มีสวนสุขภาพครับ นะครับมีสนามเด็กเล่นมี sport club มีสวนสุขภาพนะครับให้แก่ผู้ที่เข้าไปซื้อในโครงการนี้ด้วยถ้าเผื่อซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี8รายการนะครับมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูอากาศห้องน้ำชุดซิงครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตเครื่องทำน้ำอุ่นติดตั้งประปาไฟฟ้าพร้อมสรรพครับถ้าเผื่อท่านสนใจนะครับอยากที่จะเข้าไปดูโครงการนี้ครับติดต่อไปหาคุณสุนันท์ครับ 0856321118 045314469 นะครับเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ2ครับซอยรุ่งโรจน์ทางเข้าตรงข้ามกับวัดดำพระทางไปจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วทีนี้ครับอยากจะมีรถนะครับไปที่อีซูซุตามปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power แรงจัดและก็ประหยัดน้ำมัน และก็เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ภาษานักเลงรถเขาเรียกว่าเป็น Major Change นะครับเปลี่ยนทั้งภายนอกภายในเปลี่ยนทั้งเครื่องยนต์ครับตัว 3.0 นี้ให้แรงม้าสูงถึง 190 แรงม้าตัวแรงบิด 450 นิวตันเมตรส่วนตัว 1.9 ให้แรงม้า 150 แรงม้าตัวแรงบิด 350 นิวตันเมตรครับ มีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะ4ประตูกระบะยกสูงและก็ออฟโรดอย่างเช่น V-Cross ครับ ดูภายนอกนี้หล่อล่ำครับ หล่อล่ำมากครับดูดีมากเลยภายในนี้ฮารุฮาราครับ เหมือนรถเก๋งซีดานเลยครับเหมือนกับรถ SUV ชั้นดี และตอนนี้เขามีการเติมมีทั้งเกียร์ธรรมดา6สปีดและก็เกียร์ออโต้6สปีดนะครับ และตอนนี้เขาเติมเต็มครับนำเอา All New Mu X ตัวใหม่มาเติมด้วยครับ ซึ่งเป็นรถ MPV รถอเนกประสงค์นะครับออกแบบโดยคนไทยเรา ดูดีมากครับภายนอกสง่างามภายในก็มาตรฐานของเขาเลยครับ ฮารุฮาราครับดูแบบพรีเมียมเลย และก็ตัวท็อปราคา 1,579,000 ออปชั่นมากกว่าแต่ว่าราคาเข้าถึงได้ง่ายกว่าครับในขณะที่คู่แข่งเปิดตัวราคาตัวท็อปนี่ 1,700,000 1,800,000 แต่ว่า All New Mu X เพียงแค่ 1,579,000 มีทั้งหมด 6 เฉดสีให้คุณเลือกครับผมเองก็ไปทดสอบมาแล้วครับยอมรับว่าพึงพอใจมากขับได้นุ่มนวลครับผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีนะครับติดต่อทดสอบขอซื้อขอขับได้ที่อีซูซุตามปากภาคอีสานทางสาขาวารินเด่นอุดมน้ำยืนและก็บุญท